สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุยืนยันไม่แปลก ศาลเรียกดูบันทึกกรทปมแปดปี ปัดคุยมีชัย ชี้เอกสารหลุดทุกคดี เก้า กันยายนที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ศาลมีคำสั่งให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดส่งสำเนาบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง ซึ่งรับรองการบันทึกการประชุมกรทครั้งที่ ห้าร้อย โดยให้จัดส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในวันที่ สิบสาม กันยายนว่าเมื่อเป็นประเด็นออกมาจึงเรียกมาดูอีกทีถูกต้องแล้ว ศาลน่ะอาจจะอยากรู้ว่าในการประชุมเป็นอย่างไรไม่ถือว่าแปลกประหลาดแค่มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางคนติดใจเขาก็เรียกให้แล้ว ทั้งนี้การพิจารณาของศาลไม่มีกำหนดเวลาพิจารณาไปได้เรื่อยๆแต่กรณีแบบนี้คงไม่พิจารณาไปเรื่อยๆเห็นบอกว่า สิบสี่ กันยายนหมดเขตส่งเอกสารอาจพิจารณาได้ตั้งแต่วันนั้นหรือวันรุ่งขึ้น แต่พิจารณาจบหรือไม่ไม่ทราบส่วนรัฐบาลไม่มีอะไรเพิ่มเติมและเชื่อว่าศาลไม่เรียกอะไรจากรัฐบาลแล้ว เมื่อถามว่าการมีเอกสารหลุดออกมาจะมีผลกระทบกับรัฐบาลหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่ายังคิดไม่ออกว่ามีผลกระทบกับรัฐบาลหรือไม่เพราะเอกสารหลุดออกมาเกิดขึ้นได้ในทุกคดีคือคำให้การที่ไปยื่นผ่านคนเยอะแยะฉะนั้นน่ะการหลุดออกมาไม่แปลกประหลาดเมื่อถามย้ำว่าการบันทึกการประชุมกรทครั้งที่ห้าร้อยกับครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งต่างกันอย่างไรนายวิษณุกล่าวว่าเมื่อศาลเรียกแล้วของจริงเป็นอย่างไรก็ส่งไปชัดเจนอยู่ในนั้นตนไม่เคยเห็นไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเห็นแต่หนังสือที่เขาแจกกันที่เป็นแนวทางตีความรายมาตราซึ่งเขาแจกทุกคนเป็นบันทึกเจตนารมณ์มาตราต่างๆและรัฐบาลใช้ตัวนี้อ้างไปเมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการเพิ่มเติมหรือไม่ในช่วงหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกนายวิษณุกล่าวว่าไม่มีไม่ได้คุยกันและพลเอกประยุทธ์คงไม่ได้เดือดร้อนที่จะไปติดต่อกับใครเมื่อถามว่ามองบรรยากาศการเมืองที่อึมครึมนี้อย่างไรนายวิษณุกล่าวว่าไม่อึมครึมเหตุมันเกิดอยู่เรื่อยเป็นธรรมดาน่ะไม่มีปัญหาวันที่ สิบแปด กันยายนสภาเปิดสมัยประชุม การเมืองในสภาคงเบาแต่ข้างนอกน่ะเคลื่อนไหวกันได้ ส่วนขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่วินิจฉัยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกตัดสินใจปรับครม.ได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าโดยทฤษฎีน่ะทำได้แต่ในทางปฏิบัติถ้าจะทำก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยอย่าไปแสดงว่าทำได้เดี๋ยวจะทำแล้วไม่ใช่ เพราะถ้าทำได้ง่ายๆน่ะที่ว่างสองตำแหน่งคงทำไปแล้วทำไมไม่ปรับแสดงว่ามันยาก มีความยุ่งยากในทางปฏิบัติไม่อย่างนั้นเขาทำไปนานแล้ว ความคืบหน้าสมชัยยกบันทึกฉบับที่ห้าร้อยหนึ่งเป็นหลักฐานแย้งมีชัยบอกถ้าเจอชี้ให้การเท็จเตรียมย้ายบ้านได้ จากกรณีที่มีคำสั่งให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดส่งสำเนาบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดซึ่งมีวาระการประชุมรับรองการบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยซึ่งวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดภายในวันที่สิบสามกันยายนเพื่อพิจารณาวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตามที่ฝ่ายค้านยื่นร้อง ล่าสุดแปดกันยายนคุณสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้โพสต์ข้อเขียนแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวว่าบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งบอกอะไรเราบ้าง หนึ่ง แปลว่า ในช่วงสองปีของการร่างรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกมีการประชุมอย่างน้อยห้าร้อยหนึ่งครั้งวงเล็บแทบทุกวันในหนึ่งสัปดาห์ประธานมีชัยนั้นได้เบี้ยประชุมครั้งละ เก้าพัน บาทรวมเป็นเงิน สี่จุดห้า ล้านบาทกรรมการได้ครั้งละ หกพัน บาทรวมเป็นเงิน สาม ล้านบาท สอง หากครั้งหนึ่งมีการเข้ามาประชุมครบ ยี่สิบเอ็ด คนต้องจ่ายเงินค่าเบี้ยประชุม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทประชุม ห้าร้อยหนึ่ง ครั้งเป็นเงิน หกสิบสี่จุดหก ล้านบาทไม่รวมค่าอาหารค่าไฟฟ้าค่าจัดสัมมนาค่าเดินทางที่พักนอกสถานที่ สาม ผลผลิตคือรัฐธรรมนูญหนึ่งฉบับและกฎหมายลูกสิบฉบับที่ล้วนแล้วแต่สร้างความวุ่นวายมึนงงให้แก่สังคมและแม้แต่จะสร้างความชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีหรือยังต้องถกเถียงกันอีก สี่ บันทึกฉบับที่ห้าร้อยหนึ่งเป็นการระบุว่าที่ประชุมได้มีการรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อย โดยไม่มีการแก้ไขจึงเป็นหลักฐานแย้งที่นายมีชัยทำหนังสือชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าบันทึกครั้งที่ห้าร้อยที่ระบุว่าแปดปีต้องนับก่อนหน้าสองห้าหกศูนย์ด้วยนั้น เลขาจดผิดจากความเข้าใจเลขาเอง ห้า บันทึกสองฉบับนี้ศาลรัฐธรรมนูญทำหนังสือขอจากรัฐสภาแล้ว หากมีชัยให้การเท็จในจดหมายชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้น โปรดเตรียมตัวย้ายบ้านด้วยครับ คืบหน้าล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญเรียกเอกสารคดีแปดปีบิ๊กตู่สั่งเลขาสภาส่งบันทึกกรทครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญถนนแจ้งวัฒนะ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมนัดพิเศษเพื่อพิจารณากรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคร่วมฝ่ายค้านขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสี่ หรือไม่ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสาม ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรส่งสำเนาบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีวาระการประชุมรองรับการบันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่คณะอนุกรรมการพิจารณาตรวจบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมตรวจทานแล้ว โดยไม่มีการแก้ไข ทั้งนี้ให้จัดส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในวันที่ สิบสาม กันยายน และกำหนดนัดพิจารณาคดีครั้งต่อไปในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความคืบหน้าล่าสุด จตุรนต์เย้ย มีชัย เห็นกบดานอยู่นาน นึกว่ามีทีเด็ด ที่แท้กระสุนด้าน หน้าขายหน้า เจ็ด กันยายน คุณจตุรนต์ฉายแสง แกนนำพรรคเพื่อไทย และอดีตรองนายกรัฐมนตรี เขียนข้อความแสดงความคิดเห็น ถึงนายมีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับ สองห้าหกศูนย์ ที่มีปัญหาเรื่องของความเห็นวาระการดำรงตำแหน่ง ขัดกัน โดยระบุว่าเห็นกบดานอยู่นาน นึกว่าคุณมีชัย จะมีทีเด็ดอะไร ถึงเวลากลายเป็นกระสุนด้าน ให้ขายหน้าเสียเปล่าๆ ที่คุณมีชัยบอกว่าให้นับเวลาตั้งแต่ปี หกสิบ ที่รัฐธรรมนูญใช้บังคับนั้น เป็นเพราะอ้างว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตั้งแต่ปี หกสิบ ซึ่งฟังไม่ขึ้น เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา สองหกสี่ บัญญัติว่าครม.ที่เป็นอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับ เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ ก็คือต้องนับมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด คือตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกตั้งแต่แรก คำชี้แจงของคุณมีชัยย้อนแย้งกันเองแบบหาตรรกะเหตุผลไม่ได้ แต่ที่สำคัญนั้นคือศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ถามความเห็นส่วนตัวในปัจจุบันของนายมีชัยแต่ถามถึงเจตนารมณ์ของคณะกรรมาธิการตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งถ้าไม่มีบันทึกไว้ก็ต้องให้คุณมีชัย กับพวกนั้นมาเล่าให้ฟัง แต่เมื่อมีการประชุมหารือและบันทึกไว้ก็ต้องดูตามที่บันทึกไว้คุณมีชัยดูจะทำอะไรแบบรีบๆอยู่บ่อยๆนะและในเรื่องนี้น่ะก็ทำแบบรีบๆถึงสองครั้งต่างกรรมต่างวาระกัน รีบที่หนึ่งคือตอนที่คณะกรรมการรับรองรายงานการประชุม คุณมีชัยคงเห็นว่าไม่มีอะไรจะแก้หรือไม่ทันนึกอะไรก็เลยปล่อยผ่านไปแล้วก็จำไม่ได้ว่าที่ประชุมนั้นรับรองบันทึกการประชุมวันที่เจ็ดกันยายนหกหนึ่งไปแล้ว หรือไม่ก็แกล้งทำเป็นจำผิด มาตอนนี้ก็รีบอีกคือรีบบอกว่าบันทึกการประชุมครั้งนั้นผู้จดบันทึกคิดไปเองและไม่ได้มีการรับรองแต่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าคณะกรรมาธิการรับรองรายงานการประชุมไปแล้วจึงต้องถือตามรายงานการประชุมนั้น ความเห็นของคุณมีชัยในวันนี้ จึงไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใคร จะมีก็แต่ความเสียหายต่อคุณมีชัยเอง ที่ไม่มีหลักการอะไรเลยและยังมาลักไก่ให้คนเขาจับได้ขายหน้าเขาไปทั่ว